เชิญครับข้อ3
จารย์มันขึ้นไหมครับ
ขึ้นครับ
บอกว่า solar pond power plant นะครับทำงานแบบ Rankine Cycle ที่มีสารทำความเย็น R134A ครับ แล้วก็ สารทำความเย็นเข้าที่ turbine เป็นแบบไออิ่มตัวที่ความดัน 1.4 เมกะปาสคาลและออก 0.7 เมกะปาสคาลครับ เขาให้ mass flow rate มา 3 กิโล sec เขาให้หาประสิทธิภาพ ของ plant นี้กับ output ครับ นี่คือรูปที่ผมวาดไว้เมื่อกี้นะครับ ตอนแรก สิ่งที่เราต้องหามี หา 1 2 3แล้วก็ 4นะครับ แล้วก็หา ประสิทธิภาพ ส่วน T in ขั้นแรกเราจะวิเคราะห์ตรง turbine ก่อนครับ ที่ turbine ตรง turbine ครับเขาบอกว่ามันจะเป็น isentropic เพราะว่าไม่มีการถ่ายเทความร้อน isentropic ก็คือ ความร้อนจะคงที่ก็คือ S4 เท่ากับ S3 ครับ ที่ทางเข้า3 P มีค่าเท่ากับ 1.4 เมกะปาสคาล เราก็ไปเปิดตาราง ที่ 1.4 เมกะปาสคาลก็คือ 1,400 กิโลปาสคาล เราก็จะได้ค่า H มาครับ ก็คือ H ของเราจะเท่ากับ นี่ครับ 276.12 เป็นสถานะไออิ่มตัว 276 12 นี้เปิดค่า entropy จะเท่ากับ 0.9105 เป็น I ต่อไป ที่ทางออก 4 มี ความดันเท่ากับ 0.7 เมกะปาสคาล แต่เรารู้ว่า S4 ต้องเท่ากับ S3 ใช่ไหมครับ และให้ S4 เท่ากับ 0.91 5 ปึ๊บ เราไม่รู้ว่าตรงนี้มันเป็นสถานะอะไร ดังนั้น เราจะไปดูค่า entropy ที่ 700 กิโลปาสคาล มันจะได้ ค่านี้ กับค่านี้ คือ entropy ที่ สถานะของเหลว เท่ากับ 0.33 กิโลจูลต่อ แรงดันเคลวิน อันหนึ่ง สอง นะครับ ถ้า entropy ที่ตรงนี้ มันมากกว่าสองค่านี้ก็คือเราจะรู้สถานะว่าที่ทางออก 4 จะเป็น ไออิ่มตัวนะครับ พอเป็นไออิ่มตัวเราก็จะหาได้จาก X T เราก็จะหาค่า x ออกมา แล้วก็แทนค่า 4เท่ากับ 691 เราก็กดเป็นเลข เราเท่ากับ 0.79840 เราได้ x 4เราก็จะไปหา h 4ได้ h 4 4เท่ากับ x x แล้วเราจะไป อ๋อเราไปเปิดหาค่า h ที่ 700 กิโลปาสคาลครับ ก็คือจะได้ค่านี้มา กับค่านี้ 4เท่ากับ 8.2 ค่า x ที่ได้เมื่อกี้ G 7ที่เลขมาก็จะได้ 2.2.21 กิโลจูลต่อกิโลกรัม ไปเราก็ไปหาสมดุลพลังงาน ดุลพลังงานก็จะมี Q บวก 3 4 W เท่ากับ 0อันนี้เป็นกระบวนการไอเซนโทรปิกใช่ไหมครับ ก็จะไม่มีความร้อนแล้วจะตัด Q ทิ้งไป คือ เราก็จะ หา W ได้จากการย้ายข้าง คือ W ได้ เท่ากับ W turbine เท่ากับค่า H 3ลบ H 4แล้วก็แทนค่า คือ H 3ตรงนี้ คือ 2.6 ลบ 1แล้วก็ลบ1จะได้ 13.51เราได้ W แล้วเราก็จะหา W net ได้ครับ W net ก็คือ เท่ากับ M dot ส่วน W turbine เราก็แทนค่า M dot ของเราคือ ตรงนี้ครับ3กิโลเซก W turbine คือที่เราหาได้เมื่อกี้ 1กดเครื่องคิดเลขมา ได้ประมาณ 46 กิโลวัตต์ แล้วต่อไปเราจะวิเคราะห์ ตรงคอนเดนเซอร์ เขาจะเป็น สถานะเป็นของเหลว หนึ่งตัว เราก็จะรู้ ตรงคอนเดนเซอร์ใช่ไหมจะรู้ H1 H1 ของเหลวตัวที่ 0.7 ไปเปิดแล้วเราไปเปิดตารางมา ก็คือ 88.82 กิโลจูลต่อกิโลกรัม ต่อไปเราได้ H1 เสร็จ เราก็ไป วิเคราะห์ปั๊มต่อ พอปั๊ม บอกว่าปั๊มจะเป็นกระบวนการ steady state นะครับ เนื่องจากปั๊มเป็นของเหลว จะถือว่าปริมาตรคงที่ ของปั๊มเนี่ยเราถือว่าเป็น ปริมาตรคงที่ จากสูตร E เท่ากับ ลบเกต P D B ไม่ใช่ ก็คือ เอ้ย ลืม คือเขาจะ จากสูตร ปึ๊บ มันจะเป็น นี้ V P 2 ลบ P 1 V ปั๊ม เท่ากับ V นี้เราได้มาจาก เปิดตารางเทอร์โม ก็คือ อันนี้ครับ V เป็นของเหลว 0.040 3 แล้วก็ความดันเป็น400 700 A เราก็กด เลข W ปั๊ม เท่ากับ 1.5831 กิโลจูล แล้วเราก็ไปหาสมดุลพลังงาน ตรงปั๊มจะเป็นกระบวนการไอเซนโทรปิก ก็คือ Q in ลบ บวก H 1ลบ H 2ลบ Q เท่ากับ0 isentropic จะไม่มีการถ่ายเทความร้อนแล้วก็ตัด เราก็จะรู้ H 2นะครับโดยการย้ายข้าง H 2ผมเขียนถูกหรือเปล่า W คือ ย้าย H 2ไป อันนี้ครับ W H 2เท่ากับ H 1ลบ W ปั๊ม H 2เท่ากับ H 1เราได้เท่ากับ 88.82ลบกับ W ปั๊ม H 2เท่ากับ 89.4 ต่อไปเราจะไปวิเคราะห์ตรง boiler ให้ หาสมดุลพลังงาน ตรง boiler ก็คือ Q boiler มันอยู่ตรงที่จุด2กับจุด3นะครับ ก็คือเราใช้ค่า H 2ลบ H 3ลบ W ตรง boiler มีแต่ความร้อนไม่มีงานก็คือตัดงานทิ้ง เราก็จะได้ Q in ได้จาก H 3ลบ H 2 H3 H3 เราจะได้เท่ากับ นี่ครับ276.12ลบกับ 19.40ได้ Q in มากดเครื่องคิดเลข จะได้ประมาณ 186.72 ปี ลงจำ ต่อไปเราจะหาประสิทธิภาพได้ W net ส่วน Q in เท่ากับ W net ของเรา ก็คือ W output ก็คือตรงนี้ 13.91 ส่วน Q in 186.72 ได้ประมาณ 7.4% คำตอบของเราก็จะอยู่ตรงนี้ นี้คือ ประสิทธิภาพ ส่วน output ของเราจะอยู่ตรงนี้ จบแล้วอาจารย์
โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมประสิทธิภาพมันต่ำแท้วะเนี่ย หยิบเลขไปคิดถูกตัวเปล่าวะ
น่าจะถูกนะครับ
เออว่ามันต่ำแบบต่ำผิดปกติเลยแหละ มีนิดนึงคือ
พุทโล
W net เนี่ย มันไม่ใช่ W turbine เนอะมันจะต้องหัก งานปั๊มออกไปก่อนด้วย เดี๋ยวนะคุณเอาค่าจำเพาะไปคิดหมดเลยใช่ไหมเนี่ย 13.91 กับ 276 ใช่ไหม เอาคู่นี้ไปคิดใช่ป่ะ เฮ้ย 186 นี่คืออะไรวะ
จุด 91กับ 276
เดี๋ยวนะ
คือ Q in ครับ
อ๋อ นี่ต้อง Q in คือ 186 เดี๋ยวนะ ใช่ไหม เออ มันต่ำผิดปกติแหละ แต่ว่าถ้าไล่ตัวเลขนี้มันโอเค แต่ว่า W net อ่ะ มันจะต้องเป็น W turbine หักด้วย W pump ก็จะยิ่งต่ำลงไปอีก งงไหม
ก็แอบงง
งงไหม คุณย้อนขึ้นไปที่
ย้อนขึ้นไป
แผนผังอ่ะ
ครับ
เนี่ย คือคุณดูรูปซ้ายมือคุณใช่ไหม ตัว
ครับ
ปั๊มตัว turbine มันผลิตงานออกมาใช่ป่ะ แต่ว่าตัวปั๊มอ่ะมันจะกินงานเข้าไปอ่ะ
ครับ อ๋อ
ไอ้คำว่างานสุทธิหรือว่า W net อ่ะมันคือ งานสุทธิที่คุณได้ออกมาจากวัฏจักร ก็คืองาน turbine แล้วหัก ด้วยงานปั๊มออกไปอ่ะ นึกออกไหม
ก็คือต้องหา W ปั๊มแล้วก็มาลบกันเหรออาจารย์
ใช่ครับ ตอนนี้จริงๆงานปั๊มคุณก็หาได้แล้วถูกไหม
ครับ
เมื่อกี้ได้เท่าไหร่อ่ะ
ลบ0.58
เนี่ยลบ 0.58ใช่ไหม ส่วนงาน turbine คุณได้เท่าไหร่นะ13ใช่ป่ะ น้อยจังวะ
3.91
น้อยจังวะ ก็เนี่ย ก็เท่ากับเอา13หักออกด้วย 0.5 อะไรนะมันถึงจะกลายเป็น งานสุทธิที่ได้จากวัฏจักร
อ๋อ
แต่ว่าอย่างอื่นน่าจะโอเค เพียงแต่สงสัยว่ามันน้อยจัง เพื่อนนั่งดูกันมานี่เห็นมีอะไรผิดป่ะ มีเปิดตารางผิดอะไรบ้างไหม ผมดูตามมันก็ไม่ผิดนะแต่ว่าแค่สงสัยว่าประสิทธิภาพมันต่ำมาก อ่ะโอเคสำหรับข้อนี้มีแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้